เนื้อหารายการในตอนนี้ เป็นคำเฉลยในแบบประเมินความเข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าข้อ แปดสิบห้าจุดหนึ่งแปด ถึง แปดสิบห้าจุดหนึ่งเก้า ในบล็อกของน้องบี ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวินัย หรือกลไกการปฏิบัติให้เกิดนิสัย หรือสันดานที่ดีๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการปฏิบัติธรรมว่าเป็นอย่างไรมีปัจจัยอะไรประกอบบ้าง ตอนนี้จะต่อเนื่องจากเรื่องของความเชื่อถ้าเป็นไปได้ก็ควรไปหารายการก่อนหน้านี้ฟังก่อนก็จะดีนะครับแต่จะขอเกริ่นบทเสริมเรื่องความเชื่อในตอนที่แล้วที่น้องบีมานึกเพิ่มเติมได้ภายหลังตามลักษณะของปุถุชนทั่วไปที่ต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆก่อนนิสนุงนะครับ อีอี บทเสริมดังนี้ครับ ไอ้เรื่องความมั่นคงในความเชื่อนี้ มันก็ทำงานทุกกรณีของความเชื่อแบบมีปัญญาด้วยกันทั้งหมดนะครับ เลยกลายเป็นว่าบางครั้งดันมาทำงานขัดกันเองซะงั้น ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าใครอ่านตรงนี้รู้เรื่องก็เทพเกิลช่วยชี้ทางออกในการปฏิบัติให้น้องบีด้วยนะครับ ตอนนี้ติดอยู่ที่นามรูปปริเฉทญาณอะครับอีอี กล่าวคือสมมติว่าท่านศึกษาวิทยาการทางโลกมาจนเป็นผู้เชี่ยวชาญ อย่างพวกด็อกทั้งหลายนักวิทยาศาสตร์หมอนักเคมีและอื่นๆ ท่านก็จะคุ้นเคยกับข้อมูล ความจริงทางโลกเหล่านั้น และก็มีความเชื่อในความจริงเหล่านั้นอย่างหนักแน่นมั่นคง คล้ายกับเด็กที่เติบโตมาในครอบครัวที่ปฏิบัติกิจทางศาสนาลัทธิความเชื่อนั้นๆมาจนโตเป็นผู้ใหญ่ อาการเชื่อมโยงใยประสาทในสมอง Neuron Connections เหมือนกัน ทีนี้ท่านก็น่าจะถามว่าแล้วไงหรอ คืองี้ครับพอความเชื่อทางวิทยาการทางโลกทำให้ท่านเกิดความศรัทธาท่านก็จะมองเรื่องความเชื่อทางศาสนา โดยทั่วไปว่าเป็นเรื่องงมงายไร้สาระ คำกุญแจหรือ keywords ห้าห้าห้า ในที่นี้คือศาสนาโดยทั่วไป ซึ่งก็จริงตามที่ท่านอนุมานตามนั้น แต่ไม่ใช่กับคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ เริ่มจะ get กันหรือยังครับ ท่านก็บอกว่า get เกิดอะไรไม่เห็นมีไรให้หนู get เลย ฮ่าฮ่าฮ่า เอาใบต่อไปคือบังเอิญ พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ มันไม่เหมือนกับคำสอนในศาสนาอื่นทั่วๆไปสิครับ ถ้าหากท่านด็อกหมอนักวิทยาศาสตร์นักฟิสิกส์ และสารพัดนักอื่นๆ ดันอนุมานแล้วดันด่วนสรุปไปว่ามันก็เหมือนเหมือนกันกับศาสนาอื่นๆไปหมด โดยไม่ศึกษาให้ละเอียดซะก่อน นักเหล่านั้นก็จะไม่มีทางเข้าใจหรือว่าเข้าถึงหรือเกิดความเชื่อแบบปัญญาในเรื่องทางจิตขึ้นมาได้ว่า เออหลักการทางพุทธนี่ก็มีเหตุมีผลดีพิสูจน์ได้เหมือนกับวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะ ท่านนักเหล่านั้นก็จะเป็นพวกตกอยู่ในความไม่รู้หรือโมหะไปเรื่อยๆ เพราะอะไรหรือครับก็เพราะกับดักความฉลาดของตัวเองที่น้องบีกล่าวอธิบายแบบยืดยาดไปแล้วด้านล่างในข้อต่อไป คือดันไปด่วนสรุปว่า ถ้าร้องเหมือนเป็ดเดินเหมือนเป็ดออกลูกเป็นไข่มันต้องเป็นเป็ดแน่นอน ทั้งทั้งที่มันไม่ใช่เป็ด เพราะมันเป็นไก่นะจ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่า แต่หากท่านนักหรือด็อกเหล่านั้นดันเป็นพวกน้ำครึ่งตุ่มครึ่งโอ่ง แล้วเปิดใจลองศึกษาพระธรรมคำสอนขององค์พระศาสดา ก็จะพบว่าเออ ความจริงในโลกของวิทยาการที่เราเชื่อถืออยู่ เพราะความที่มันเป็นเหตุเป็นผลพิสูจน์ได้ ในขณะเดียวกันก็มีความจริงทางจิตวิญญาณที่น่าเชื่อถือ เพราะมันก็เป็นเหตุเป็นผลพิสูจน์ได้เช่นกัน อย่างกับในทางพุทธนี่แหละคือนักและด็อกพวกนั้นก็จะมีสัมมาทิฏฐิทั้งวิทยาการทางโลกและทางธรรม ซึ่งก็เท่ากับได้สองเด้งไปเลยทั้งทางโลกและทางธรรมอันยังประโยชน์กับด็อกและนักท่านเหล่านั้นเป็นอย่างยิ่ง ให้ลองสังเกตดูว่าก็มีหลายหมอหลายด็อกหลายนักวิทยาศาสตร์ ที่ได้ศึกษาจนสรุปว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นหลักการความเชื่อทางจิตวิญญาณที่เป็นสากล อย่างเช่นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์หรือคุณหมอชาวไทยหลายๆท่านเป็นต้นอะครับ ส่วนกลไกว่าทำไมพวกที่ฉลาดฉลาดเหล่านั้นดันตกกับดักของตัวเองก็จะอธิบายแบบยืดยาดในข้อถัดไปนะจ๊ะ น้องบีไม่รู้ว่าคนอื่นจะว่าไงนะ แต่สำหรับน้องบีที่เคยบอกว่าศึกษาหลักการทางโลกมาก่อน อย่างทางด้านจิตวิทยาการทำงานของสมองหลักการสื่อสาร หรือการตลาดการขายและอื่นๆ พอได้มาศึกษาพระธรรมคำสอนของพระศาสดา และเห็นความลึกซึ้ง และองค์ความรู้บางส่วนที่วิทยาการทางโลกสอดคล้องกับพระธรรมคำสอนบางอย่างก็เพิ่งมาตามทันเช่นเห็นการทำงานของอารมณ์ผ่านเครื่อง เอฟ เอ็ม อาร์ ไอ ซึ่งให้ผลเหมือนกับแนวทางที่พระพุทธองค์ได้ทรงสอนไว้เมื่อหลายพันปีก่อน ก็ยิ่งทำให้น้องบีเกิดความเข้าใจทั้งในวิทยาการทางโลกและทางธรรม สอดประสานกันได้อย่างสมดุล มีความเข้าใจที่มีมิติไปอีกขั้นหนึ่ง มากกว่าความรู้ในด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้น ที่สำคัญพอเวลาเห็นหลักการสองสาขาที่ตรงกันข้าม แต่ดันแสดงผลที่สอดคล้องกัน มันทำให้น้องบีเกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากกว่าปกติ เกิดมีความศรัทธาเลื่อมใส เพิ่มความมั่นใจว่า หลักการที่พระพุทธองค์ได้ทรงสอนไว้เนี่ยว่า เป็นแผนที่ตัวจริงที่จะนำเราไปสู่ทางหลุดพ้นได้อย่างแน่นอน อันหนึ่งสิ่งหนึ่งที่วิทยาการทางโลกยังตามไม่ทันคือเรื่องของการจำแนกการทำงานของจิต ว่ามีกี่ขั้นตอนในแต่ละระดับคงต้องใช้เวลาอีกหลายร้อยปี กว่าจะพัฒนาเครื่องมือที่สามารถวัด หรือเทียบค่าการทำงานของจิตได้ว่ามีกี่ขั้นกี่ระดับ หรือที่ทางพุทธเรียกว่าชวนจิต ในช่วงขณะจิตเจ็ดขณะที่แล่นไปในวิถีหนึ่งหนึ่งนั้นหน้าตาเป็นอย่างไร คล้ายๆกับตัวอย่าง เอฟ เอ็ม อาร์ ไอ ข้างต้นที่แสดงผลบริเวณที่สมองตื่นตัวเวลาได้รับการกระตุ้น ไม่รู้ว่าวันนั้นจะมาถึงก่อนหรือว่ามนุษย์จะโดนเจ้า เอ ไอ กำจัดหมดไปซะก่อนก็ไม่รู้นี้ อีอี เอาละทีนี้มาเริ่มเฉลยข้อถัดไปคือเริ่มที่ข้อ แปดสิบห้าจุดหนึ่งแปด เกี่ยวกับเรื่องที่ต่อจากเรื่องความเชื่อ นั่นก็คือเรื่องของวินัยหรือนิสัยของการทำสิ่งที่ดีๆมีประโยชน์มันไปเกี่ยวข้องกับความเชื่ออย่างไร แปดสิบห้าจุดหนึ่งแปด อีกคำถามสำคัญคือคนส่วนใหญ่มีวินัยหรือไม่เพราะอะไร เฉลย ก่อนจะตอบว่ามีหรือไม่มีก็ต้องมาเข้าใจวินัยกันก่อนว่าคืออะไร วินัยคือการทำอะไรซ้ำๆ เป็นประจำเป็นนิสัยหรือเป็นสันดานโดยที่มีเงื่อนไขต่างๆประกอบ เช่นไปทำงานเพื่อเงิน ออกกำลังกายเมื่อถึงเวลา และอื่นๆ จากตัวอย่าง เงินเป็นตัวกระตุ้นให้เราไปทำงานไม่ต้องคอยมายื้อยุดฉุดกระชากล่า ถูกันทุกวันถ้าเป็นงั้นคงโดนไล่ออกไปนานแล้วนี้ อีอี หรือถึงเวลาห้าโมงเย็นได้เวลาออกไปวิ่ง ซึ่งทำมาทุกวันเป็นประจำอันนี้ไม่ได้เงินแต่ทำไมทำละหว่าห้าห้าห้า ทีนี้มาดูเรื่องกลไกความมีวินัยว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร วินัยหรือการทำอะไรซ้ำๆเป็นประจำจะทำให้เกิดการเชื่อมต่อวงจรของใยประสาทในสมอง Neuron Connections เฉพาะพฤติกรรมนั้นๆ เช่นไปออกกำลังกายตามเวลา ก็จะมีวงจรการเชื่อมต่อของใยประสาทนี้เกิดขึ้น แรกๆที่ทำวงจรนี้จะไม่ค่อยแน่นหนาทำให้ในช่วงแรกๆของการเริ่มออกกำลัง บางทีวันนั้นเราเบื่อขี้เกียจ หรือจะด้วยสารพัดเหตุผลทั้งที่มีสาระและไม่มี เราก็ไม่ได้ไปออกกำลังในวันนั้น โดยที่ไม่รู้สึกอะไร แต่หากเราทำซ้ำๆ คือออกกำลังกายไปอย่างต่อเนื่องทุกวัน สักสามเดือนหกเดือนหรือเป็นปี วันไหนเราไม่ไปมันจะรู้สึกหงุดหงิดงุ่นง่าน ทำให้เราต้องไปออกกำลังจนได้ ไอ้ความหงุดหงิดงุ่นง่านนั้น เป็นผลมาจากวงจรการออกกำลังในสมองเราที่เหนียวแน่นแข็งแรง ทำให้ยากที่เราจะแวบหรือไม่ทำมันได้ง่ายๆ ทีนี้ไอ้นิสัยหรือสันดานหรือความเคยชินที่เราชอบทำหรือไม่ทำอะไรเป็นประจำในแต่ละเรื่อง มันก็จะสร้างวงจรแบบถาวรของเรื่องนั้นๆ ในสมองของเราไว้เยอะแยะไปหมด หากเราชินกับการช้อปปิ้งมันก็ยากที่จะเลิกทำเช่นนั้นได้ ของเต็มบ้านแล้วยังซื้ออยู่ได้ปัดท่อ ฮ่าฮ่าฮ่า พอเข้าใจตามนี้ท่านคงพอจะเดาได้คำตอบว่าคนส่วนใหญ่มีวินัยหรือไม่ คือคนส่วนใหญ่นะมีวินัยอยู่แล้ว ไม่ใช่วินัยซีเรียกวินัยเนี่ยมันทำให้คิดถึงแง่บวกมากกว่า เรียกว่าเป็นความเคยชินหรือสันดานเดิมที่เสียเสียน่าจะเหมาะกว่านี้ ถ้าการทำซ้ำๆนั้นไม่ดีต่อตัวเองเช่นกินไม่เลือกจนอ้วนเพละ สูบบุหรี่วันละสี่ห้าซอง กินเหล้าเมาแอทุกวันและอื่นๆ เพราะกลไกในการเชื่อมใยประสาท Neuron Connections มันเหมือนกันพวกเขาทำตามความเคยชินหรือวินัยของเขา คำถามที่ควรถามคือทำอย่างไรจะสร้างวินัยของพฤติกรรมใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้มากกว่า ห้าห้าห้า แล้วทำไมไม่ถามอย่างนี้ละฟราปัดท่อ นั่นสิเนอเออห้าห้าห้ายิ่งเขียนยิ่งเพี้ยนแล้วน้องบีนี่ กลับมาเข้าเรื่องก็อย่างที่เกริ่นมายืดยาวข้างต้นการจะสร้างวินัยได้ ก็ต้องเริ่มจากการที่เราทำอะไรใหม่ๆที่เราคิดว่าดีกว่าเก่าทีละเล็กทีละน้อยจนกระทั่งสมองเราสร้างวงจรความเชื่อมโยงของใยประสาทของการกระทำนั้นๆไว้ให้แข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เช่นหากห้าโมงเย็นตามปกติก็จะหาขนมมากินเล่นรูดดูโทรศัพท์ไปพลางกินไปพลาง เราก็สร้างพฤติกรรมใหม่ด้วยการที่เริ่มวันแรกฝืนไม่กิน แล้วออกไปเดินเล่นนอกบ้านสักห้านาทีค่อยกลับเข้ามากินใหม่ ฮ่าฮ่าฮ่า วันที่สองสิบนาทีวันที่สามสิบห้านาทีเพิ่มวันละนิดหรืออาทิตย์ละหน่อยไปเรื่อยๆจนในที่สุดจากที่ออกไปเดินตอนแรกตอนนี้กลายเป็นวิ่งนานยี่สิบนาทีแล้วไม่กลับมากินซะด้วย ฮั่นแน่ ทำอย่างนี้ไปจนครบสามเดือน วงจรในสมองเราก็จะแข็งแรงเหนียวแน่นมากที่นี้พอถึงห้าโมงไม่ออกไปวิ่งแล้วมันจะงุ่นง่านงุ่นง่านเดี๋ยวมันก็ออกไปเองกระบวนการนี้เป็นการสร้างวงจรสันดานใหม่ คือการออกกำลังตอนห้าโมงเย็นไปแทนที่วงจรเดิม คือกินขนมดูโทรศัพท์ที่แข็งแรงเหนียวแน่นเพราะทำมาเป็นสิบปีแล้วซึ่งตอนแรกท่านคงเดาออกว่ามันจะฝืนใจไม่อยากออกไปเดินเพราะวงจรเดิมมันยังอยู่ หากเราต้องการเปลี่ยนนิสัยไม่ดีในกรณีนี้คือการกินขนมรูดดูโทรศัพท์ตอนห้าโมงเย็น ด้วยการเปลี่ยนเป็นนิสัยที่ดีเราก็ต้องเริ่มสร้างวงจรใหม่ไปแทนที่วงจรเดิม ด้วยการเริ่มทำของใหม่ทีละนิดทีละหน่อย ไอ้ประเภทชอบอ้างว่าหักดิบได้พวกนั้นมันหลอกตัวเอง ทำไปเพราะอีโก้อาจจะได้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ย้อนกลับมากินขนมรูดโทรศัพท์เหมือนเดิม หรือแย่กว่าเดิมอีกคราวนี้ฮ่าฮ่าฮ่านั่นคือกระบวนการสร้างสันดานดีอันใหม่ไปแทนที่สันดานเดิมที่ไม่ดี ทีนี้ก็มาพูดกันถึงเรื่องแรงจูงใจว่าทำไมเราจะอยากสร้างสันดานใหม่ละ คนเราปกติก็กินข้าวกันอยู่แล้วเนาะไม่ได้กินหญ้ายกเว้นหญ้าหวานห้าห้าห้า ดังนั้นเวลาเราจะทำอะไรเราก็คิดก่อนฉปะว่าสิ่งที่จะทำใหม่นี้มันควรจะดีกว่าเก่าหรือเปล่า ไม่งั้นจะทำเป้งไปทำไมละปัดท่อ ทีนี้ก็จะวกกลับหันมาเข้าฝั่งละนะหลังจากออกทะเลไปนาน ฮ่าฮ่าฮ่า ในแง่การปฏิบัติธรรม ทำอย่างไรจะให้มีวินัยในการที่จะปฏิบัติธรรมได้ ก็ต้องเริ่มจากการที่ต้องมีสัมมาทิฏฐิก่อนพอเห็นว่าสิ่งที่ศึกษาที่ปฏิบัติมันมีเหตุมีผลดีงามมีประโยชน์เราก็เริ่มทำทีละเล็กทีละน้อยทำไปบ่อยๆจากนิสัยก็กลายเป็นสันดานพอทำสิ่งที่ดีๆไปเรื่อยๆก็จะเกิดวินัยตามกลไกที่อธิบายข้างต้น ทีนี้จะทำไปนานเท่าไหร่ก็อยู่กับปัจจัยอื่นๆซึ่งจะอธิบายเป็นขั้นเป็นตอนในข้อต่อไป บางท่านอาจจะแย้งว่าอ้าวแล้วอย่างพวกที่เคร่งๆในลัทธิความเชื่ออื่นละ เขาก็มีวินัยของเขาสวดเช้ากลางวันเย็นวันละสามสี่ห้าครั้งอย่างนั้นไม่ถือว่าเขามีวินัยหรอ ไหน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 คนไหนบอกว่าไม่ถือไม่มีใครบอกไม่ได้บอกสักกันหน่อยปัดท่อ ก็อธิบายกลไกข้างต้นไปแล้วไงพวกเขาทำมาตั้งแต่เด็กวงจรการสวดของเขาก็เหนียวแน่นแข็งแรงเช่นกันพวกเขาก็มีวินัยของเขานะสิ อย่าเอาเรื่องการทำอะไรซ้ำๆไปปนกับเรื่องความเชื่อมันคนละประเด็นกัน การที่เคร่งในพิธีกรรมในลัทธิใดไม่ได้หมายถึงว่า มีสัมมาทิฏฐิหรือเปล่านะจะปัดท่ออีกแววควรกลับไปดูรายการเรื่องความเชื่อและทำไมมันเปลี่ยนยากจังอีกทีเด้อ ความเชื่อและทำไมถึงเปลี่ยนยากจัง ตามลิงก์ด้านล่างนี้เนาะ หลักๆพอคิดได้ว่าสิ่งที่จะทำใหม่มันดีกว่าของเก่ามันก็จะมีแรงจูงใจในการทำแล้วทำกันไปนานๆยาวๆหรือที่เรียกว่าความเพียรนั่นไง เริ่มเก็ตกันหรือยังครับท่านอุตส่าห์สาธยายรวบตั้งแต่ปิงวังยมน่านมาจนจบเจ้าพระยาขนาดนี้แล้วนี้ อีอี ตอนนี้ก็มาขึ้นฝั่งเข้าคำถามหลักกันได้และนะฮ่าฮ่าฮ่า ว่า แปดสิบห้าจุดหนึ่งเก้า กลไกในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่อย่างต่อเนื่องต้องทำอย่างไร เฉลย กลไกในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่อย่างต่อเนื่อง มีดังนี้ หนึ่ง ก็ต้องมีความเข้าใจก่อนว่าคำสอนของพระพุทธองค์นั้นมีเหตุมีผลไม่ใช่เรื่องงมงาย ด้วยการศึกษาหลักการให้เข้าใจ ในเหตุในผลของคำสอนในแต่ละเรื่องในแต่ละหัวข้อ เช่นอริยสัจสี่ ขันธ์ห้าปฏิจจสมุปบาท และอื่นๆพอเข้าใจแล้วก็ สอง เข้าถึงในหลักการคำสอนด้วยการนำเอาความเข้าใจในหลักการนั้นๆไปหมั่นพิสูจน์ว่าคำสอนต่างๆล้วนเป็นจริงตามนั้นไปเรื่อยๆ หรือไม่นำไปใช้ในชีวิตจริงแล้วได้ผลในทางปฏิบัติหรือไม่ พอพิสูจน์แล้วเห็นจริงทุกครั้งใช้งานได้จริงก็จะทำให้เกิด สาม ความเชื่อมั่นว่าคำสอนเหล่านั้นเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือได้ พิสูจน์ได้เห็นจริงตามนั้นพอยิ่งพิสูจน์ก็ยิ่งเชื่อพอยิ่งเชื่อก็จะนำไปสู่ สี่ ความศรัทธาในคำสอนและผู้สอนคือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นคนที่รู้จริงมีพระมหาเมตตา มาทรงเผยความจริงตามธรรมชาติของสรรพสิ่ง โดยเฉพาะกลไกและระบบการทำงานของชีวิตสัตว์หากเกิดศรัทธามากขึ้นก็จะนำไปสู่ ห้า ความเลื่อมใสในคำสอนและพระศาสดาทำให้ความเชื่อมั่นแข็งแรงเหนียวแน่นแบบไม่งมงายเพราะพิสูจน์ได้จริง ความเลื่อมใสที่ไม่คลอนแคลนนี้จะนำไปสู่ หก ความเพียรในการที่จะศึกษาเรียนรู้พระธรรมคำสอนเพิ่มเติม และที่สำคัญที่สุดคือทำให้บากบั่นไม่ย่อท้อในการปฏิบัติให้ถึงเป้าหมายสุดท้าย ของการหลุดพ้นจากรำวงชีวิตนี้ เพราะมั่นใจว่ามาถูกทางแล้ว ซึ่งหากผู้ที่มีความศรัทธาหรือเชื่อแบบงมงาย หรือเชื่อตามคนอื่นกำหนด หรือตามที่เขาว่าว่ากันมา ความเพียรเหล่านั้นจะไม่มีกำลัง และก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆจนหายไปหมด เหมือนรถยนต์ที่น้ำมันหรือไฟที่ชาร์จไว้หมด วิ่งไปต่อไม่ได้ ซึ่งก็จะทำให้เลิกปฏิบัติไปในที่สุด แต่ความเพียรอันเกิดจากความศรัทธาเลื่อมใสแทงทะลุได้ด้วยปัญญา เหมือนกับมีรถยนต์ที่ขับเคลื่อนได้ด้วยพลังงานสะอาดที่ไม่มีวันหมดนะจ๊ะ อันหนึ่งคำตอบนี้เป็นคำตอบของคำถามที่วันแรกเมื่อ สามร้อยสิบเจ็ด วันที่แล้ว ตั้งแต่ที่พี่นิดเริ่มปฏิบัติที่น้องบีถามพี่นิดว่า ปฏิบัติไปทำไมอะไรเป็นตัวที่จะทำให้เราปฏิบัติไปได้เรื่อยๆ โดยไม่มีความย่อท้อ ถ้าพี่นิดตอบมาถึงข้อนี้ก็หวังว่าจะเข้าใจว่าที่ให้ทำที่ให้ฝึกไปเนี่ยทำไปทำไม และต้องทำอย่างไรความเพียรถึงจะไม่ลดลง เท่าที่สังเกตพี่นิดมีความเข้าใจพื้นฐานบางส่วน จึงควรที่จะฟังคลิปธรรมะอย่างต่อเนื่อง จะทำให้เข้าใจเนื้อหาสำคัญสำคัญอื่นๆครบถ้วนมากขึ้น และหากได้มีการพิสูจน์เนื้อหาเหล่านั้นบ่อยๆด้วยแล้ว ก็จะเป็นการเพิ่มพูนความเชื่อความศรัทธาอย่างไม่งมงายจนในที่สุดก็จะเลื่อมใส แต่ถ้าหากหยุดหรือแผ่วลงไปจะด้วยสาเหตุใดก็แล้วแต่ ก็จะทำให้ปัจจัยไม่ครบโอกาสที่ความเพียรจะย่อหย่อนจนถึงเบื่อหน่ายไม่อยากปฏิบัติ ก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ ก็บอกแล้วนะว่ามันไม่หมูนะ ฮ่าฮ่าฮ่าน้องบีเกมบอย สิบเก้า มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสามนาที